สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกคน วันนี้ก็จะมาบอกกล่าวเพื่อนๆทุกคนนะครับ คนที่เข้าไปดู ยูทูบ บ่อยๆนะครับ อืม จะมีการ เรียกว่าอะไรอ่ะ ประวัติการดูเข้าชม ยูทูบ นะครับ มันจะมีเยอะมากเลยนะครับ ประวัติเข้าดูของ ยูทูบ เนี่ยครับ ที่เราเข้าประวัติเข้าไปดูครับ มันจะมีขึ้นนะครับ เราเข้าไปดูอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่อยากเก็บไว้เราสามารถลบล้างประวัติตรงนี้ได้นะครับ สองแบบนะที่จะลบล้างประวัติตรงนี้ได้คือลบล้างประวัติการหานะครับ ค้นหา เดี๋ยวจะบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า นี่นะครับ ไปตั้งค่า การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ประวัติและความเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะมีบอกล้างประวัติการดูนะครับ ล้างประวัติการค้นหา ให้เรากดไปล้างประวัติการดูนะครับ มันจะมีขึ้นหน้าแบบนี้ให้นะครับ แล้วกดล้างนะครับ แล้วก็ล้างประวัติการค้นหานะครับ ที่เราพิมพ์ชื่อเข้าไปที่ ยูทูบ นะครับ สามารถลบออกไปได้นะครับ ก็ให้เพื่อนลองทำดูนะ ถ้าคนไหนที่ไม่อยากที่มีพวกเรียกว่าอะไรการที่เราดูแล้วครับ ไว้ในโทรศัพท์เราสามารถล้างประวัติการดูของ ยูทูบ ได้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะเพื่อนๆนะครับ จากคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ พวกนี้ก็จะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วประวัติการที่เข้าชมเข้าดูนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ